กรมทางหลวงชนบท ร่วมแรง ร่วมใจ จัดทำถุงยังชีพ ส่งกำลังใจให้พี่น้องภาคใต้ที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัย นายพิชิต หุ่นศิริ อธิบดีกรมทางหลวงชนบท นายยงยุทธ เพ็งเมือง รองอธิบดีกรมทางหลวงชนบท ด้านดำเนินงาน นำคณะข้าราชการ พนักงานราชการ และเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงชนบท ร่วมแรง ร่วมใจ ในการจัดทำถุงยังชีพ เพื่อส่งมอบและเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่พี่น้องชาวภาคใต้ ณ กรมทางหลวงชนบท บางเขน กรุงเทพมหานคร จากสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่ภาคใต้ขณะนี้ ในส่วนของกรมทางหลวงชนบท จะเคียงข้างพี่น้องประชาชนชาวภาคใต้ และร่วมฝ่าวิกฤตครั้งนี้ให้ผ่านพ้นไปได้จนกว่าสถานการณ์จะคลี่คลาย ซึ่งทางกรมทางหลวงชนบทได้จัดทำถุงยังชีพจำนวน 1,000 ชุด น้ำหนักรวม 8 ตัน โดยภายในถุงยังชีพจะมีอาหารแห้ง อาหารสำเร็จรูป น้ำดื่ม ทั้งนี้เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างเร่งด่วน และในวันนี้ 27 พฤศจิกายน 2568 เจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวงชนบท ได้เร่งเคลื่อนย้ายถุงยังชีพ เพื่อขนส่งไปยังท่าอากาศยานทหาร 2 กองบิน 6 เพื่อทำการส่งมอบไปยังพื้นที่ภาคใต้โดยเร็วต่อไป